อยู่ที่กรุงมิลานนะครับ ที่เรียกกันติดปากว่าพี่ดำพี่ดำ
ฮะ
นะครับ
แหมดำเนี่ยลักษณะว่าจะกินดีอยู่ดีฮะอ้วนท้วนสมบูรณ์จริงๆ
ใช่แล้วนะครับ
เอาละครับซ้ายกับขวาครับคู่นี้
เพชรเมืองชลนี่ซ้ายอยู่แล้วนะครับ แทงเข่าซ้ายครับทางด้านของเพชรเมืองชลครับ ก็ดูกันในรูปแบบสวมนวมนะครับคาดเชือกวันนี้มี2คู่นะครับก็คือทางด้านของก้องศักดิ์แล้วก็ไซโยกผู้พันม่วงวินดี้สปอร์ต
ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าน็อกเอาท์ด้วยท่าฤาษีบทยาที่ได้มนต์แผ่นดินล้มขุนทวนแล้วก็หักด้ามทวนเนี่ยหักด้ามทวนนี่คือเจาะยาง
ครับ
นะฮะไม่แน่นะไม่แน่เพราะว่าต่างชาติเองนี่ขาไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ มีโอกาส
เดี๋ยวรู้ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า เขาน่ะรู้เรานะครับ คือเราบอกไปก่อนว่าจะมีใครไปชกบ้าง แล้วเขาก็หานักชกของเขาเนี่ยครับมาประกบเจอกับเราครับถือว่าเป็นงานยากของนักชกทีมไทยไฟท์ชุดนี้ทีเดียว
ครับ คู่แรกมานี่ก็ซ้ายและขวาก็นี่ครับเจองัดศอกเข้าไปแต่ยังไม่โดนโอ้โหฤาษีบทยาตรงนี้
เอาละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับไม่ว่าจะเป็นแม่ไม้ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ครับมีอะไรต้องงัดออกมาแล้วครับ เจาะยางเลยครับ เอาละครับเอาคืนเหมือนกันครับเพชรเมืองชล
วันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าแฟนๆหมัดมวยไทยไฟท์ที่กรุงโรมเนี่ยมากันเป็นนับหมื่นนะครับ
แน่นทีเดียวนะครับเอาขาอ่อนเล็กน้อยครับเดินเข้าหาครับเพชรเมืองชลครับจิ้มท้องไปก่อนครับ เจอเตะพับในครับ ศอกซ้ายเตะซ้ายครับซ้ายทั้งแถบแล้วครับเพชรเมืองชลสุดสาครมวยไทยครับ พยายามจะแม่เหมือนตั้งท่าจะศอกกลับนะครับหมัด 1 2 3เอาซ้ายตรงฮุกขวา
ครับ ยาวๆสวยงามครับต่อยยาวๆแบบนี้โอ้ยศอกกลับต้องระวังครับศอกกลับแล้วต้องระวังให้ดี
คือศอกกลับไปแล้วนี่บางคนนี่ไม่ได้กลับเลยนะครับ
ฮะศอกค้างเอาไว้
คื อโดนเขาสวนมาก่อนครับ
<laughs> ถือว่าศอกก็ได้ครึ่งทางกลับตัวไม่ทันฮะโดนเตะซะงั้น ไม่
พยายาม
ต่อยไม่เหมือนหัวหน้าค่ายนะ
ครับ
ต่อยดุกว่าสุดสาครเยอะเลยครับตัวนี้
เนี่ยครับ แม่ต่อยไทยไฟท์ต้องอย่างนี้ครับ จะมัวแต่ดูชั้นดูเชิงไม่ได้ครับ3ยกนี้ต้องรู้เรื่องเลยครับ ทางด้านของ Christian Faustino ก็พยายามคืนด้วยขวานะครับเนี่ยครับ ต่อยซ้ายครับ ความเป็นมวยของเรามีมากกว่าอยู่แล้วครับ
การออกอาวุธนี่ ออกได้หลากหลายครับสำหรับ เพชรเมืองชล มีทั้งเข่ามีทั้งศอกแล้วก็ปั้มในครับ
อิตาลีเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาตินะครับที่มียิมมวยไทยอยู่แทบจะทุกเมืองทีเดียวครับ
ก็ด้วยความที่แบบว่านิยมแล้วก็รักศิลปะมวยไทยอ่ะหมดยกครับพักกันครู่เดียวครับ
เอาละครับยกที่2นะครับ มวยไทยก้องโลกครับศอกซ้ายครับ
แหวกกลางฮะปักสาวแหวกกลางลูกนี้ แหวกไว้ตรงกลาง
ชกดีชกดุดีเหลือเกินนะครับทางด้านของเพชรเมืองชนวันนี้ครับ แทงซ้ายครับแม่ทางด้านของคริสเตียนก็พยายามคืนเหมือนกันครับเจอศอกซ้ายของเพชรเมืองชนเอาศอกกลับอีกแล้วครับ
โอ้ ออกอาวุธได้เจ็บครับเพชรเมืองชนนี่
แล้วก็มีความหลากหลายด้วยนะครับเพชรเมืองชนนี่เป็นนักมวยที่มีอาวุธสวยงามนะครับเพียงแต่ว่าเขารอเวลาโตเท่านั้นเองครับ
ครับรอ
ตอนนี้ก็ถือว่า63กิโลกรัมนี่ต่อยกับชาวต่างชาติได้สบายแล้ว
ครับกระดูกมวยหรือว่าความประสบการณ์นี่ได้แล้วฮะ เรื่องกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งที่จะปะทะกับมวยใหญ่ๆได้แค่นั้นเอง
มาถูกทางแล้วนะครับหมัดซ้ายครับ เอาละครับมีเหลี่ยมมาช่วยครับ ให้ดูหลายๆอย่างเลยนะครับวันนี้เพชรเมืองชนทำให้นักชกจากอิตาลีได้เห็นหลายๆอย่างครับทั้งอาวุธแล้วก็หลักเหลี่ยมครับ
ทางอิตาลีนี่ตั้งรับแบบนี้ก็ตั้งรับไม่ทันครับเพราะว่าเพชรเมืองชนนี่มีอาวุธเยอะ นี่ฮะเข่าใน เหลี่ยมในก็มีเหลี่ยม กระตุกล้ม พออยู่ไกลก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายมีศอกซ้ายด้วย
เอาละครับกรรมการดำนะครับแยกออกมาครับ เพชรเมืองชนสาดแข้งซ้ายครับ เสียบเข่าซ้ายครับคริสเตียนฟาติโนเจอเข่าขวาของเพชรเมืองชนอีกแล้วครับ
เดินแบบนี้เดินบ่อยๆแบบนี้หายใจจะไม่ทันเอานะครับ CRISTIAN FAUSTINO
เสียบซ้ายมาอีกทีหนึ่งครับเพชรเมืองชนครับ เนี่ยครับลูกหลานจาก จังหวัดชลบุรีนะครับ ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวาน อ้าว
พูดถึงทะเลงามข้าวหวานอะไรนะทะเลงามข้าวหวานอร่อยเหรอ
เสียบซ้ายมา
ทะเลงาม
ข้าวหลามอร่อย
ข้าวหลามอร่อยนี่แม่พูดถึงว่าวัฒนธรรมไทยอัตลักษณ์ความเป็นไทยในเรื่องอาหารนี่เราก็ไปโชว์ที่อิตาลีด้วย
อ้อยวะ ใช่ครับคือมีร้านอาหารไทยในอิตาลีเยอะแยะมากมายฮะ
โดยเฉพาะที่หน้างานของการจัดแข่งขันที่แอตแลนติโกไลท์นี่ก็มี นำเสนอเรื่องวัฒนธรรมนะฮะเรื่องอาหารเรื่องกีฬา
ครับ
หลากหลายเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ
รวมกันหมดครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ไปเปิดบูธนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นลักษณะว่า ให้รู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าผู้คนกว่า 10,000 คนนะครับที่เข้ามาชมวันนี้ครับไทยไฟท์กรุงโรมครับ
ครับคนอื่นอาจจะรู้จัก เมืองไทยแล้วแต่ว่าวันนี้เชื่อว่าฟาติโนรู้จักเพชรเมืองชนอีกเยอะเลย
ใช่แล้วครับ
ครับโดนไปเยอะครับ
แข้งซ้ายหมัดซ้ายนะครับ
โดนอีกแล้ว
กรรมการแยกออกมาครับกรรมการจากเมืองไทยของเรานะครับหมดยกที่2ครับพักก่อนครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา กลับมาติดตามกันต่อนะครับยกที่3ครับโอ้ลุยหนักเหลือเกินนะครับเพชรเมืองชลครับ
อุ้ย
ศอกซ้ายแต่ว่าทางด้านของคริสเตียนงัดศอกคืนครับเจาะยางครับแลกกันแล้วนะครับตอนนี้แลกกันแล้วครับ
ยกนี้ถือว่าออกมา เปิดตำราสาดน้ำใส่กันครับต่างคนต่างโดนแล้วครับตอนนี้ดูครับใครจะโดนของใครมากกว่ากัน
ถือว่าเขานำคู่ชกมาได้แบบคู่ขี้ใกล้เคียงเลยนะครับ
อย่างที่บอกครับว่าเขาดูโปรไฟล์เราแล้วก็ต้องจัดนักชกที่ดีที่สุดสำหรับ ของทางทีมอิตาลีแหละครับ คู่ขี้สูสีกันมาก นี่มีดคนละเล่มเฉาะกัน
เอาละครับจังหวะของเราดีกว่าครับฟันศอกซ้ายแล้วก็มีหมัดตามครับ
มี
ในไม่ตีครับแยกออกมาครับวันนี้ถือว่าชกถูกทรงเลยนะครับทางด้านของเพชรเมืองชล
อาจจะเป็นเพราะว่าสุดสาครเป่ากระหม่อมให้ด้วยหรือเปล่า
เอาศอกกลับครับแม่เวียงทั้งขวาทั้งซ้ายเอากำปั้นซ้ายพยายามต่อยผ่ากาดเหมือนกันครับ
ทั้ง
รวบไว้ก่อนครับ ฟาวติโน่นะครับ นักชกจากเมืองปาเลโมครับ
3 ยกแบบนี้ท่านผู้ชมดูแล้วอาจจะดูไม่เหนื่อยแต่ว่านักมวยนี่บอกได้เลยครับว่าเหนื่อยครับ โอ้แทบไม่ต้องหายใจกันเลยทีเดียว
ครับคือเราเป็นคนดูไม่ใช่คนโดนครับ
ครับ
โอ้คนโดนนี่ต้องบอกว่าสายตัวแทบขาดเหมือนกันครับพยายามจะปักศอกไปนะครับเอาเสียบเข่าซ้ายครับทางด้านของเพชรเมืองชล ศอกซ้ายครับ ฟาวติโน่เองก็พยายามสู้สุดฤทธิ์เลยนะครับ
แต่ว่าอาวุธของ เพชรเมืองชลนี่ ออกได้เร็วกว่าครับจังหวะชิงได้เร็วกว่าถึงก่อนตลอด
เตรียมตัวไปดีมากครับแล้วก็เนื้อตัวดีเหลือเกินครับเพชรเมืองชลในไฟนี้ครับ เนี่ยครับตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาครับเดินทุกยกครับอ้าวเตะไม่โดนครับ กรรมการแยกออกมาครับตีไม่ได้แยกดีกว่าครับ เตะหลุดอีกครับทางด้านของฟาวติโน่ เจอแข้งซ้ายของเพชรเมืองชลครับ
โอ้พยายามจะหักเหลี่ยมเพชรเมืองชล แม่แต่บอกครับถ้าเหลี่ยมในเนี่ยหักไทยล้มถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
กรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับเนี่ยครับปักศอกครับปักศอกนำไปก่อนครับเจอแข้งขวาของฟาวติโน่ครับศอกซ้ายครับเพชรเมืองชล ศอกขวาครับซ้ายครับแม่ยังไม่แตกครับยังเหนียวเอาแตกแล้วครับแตกแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าตั้งการ์ดรับอย่างดีแต่ก็ไม่เหลือครับเรียบร้อยครับกรรมการสับ
โอ้
ให้แพทย์สนาม ดูก่อนครับ นี่ถ้าเป็นทางเป็นฝรั่งเศสเรียบร้อยเลยนะฮะ
ครับ
นี่กรรมการจับแน่นอนอ้าวหมดยกหรือยังไง
หมดยกพอดีครับ
โอ้เดชะบุญระฆังช่วยฮะอ้าวดีใจกันใหญ่เลือดเต็มหน้า
คือไม่โดนน็อกอะครับ
อ๋อดีใจคือชนะหรือไม่โดนน็อก
ไม่โดนน็อกครับ
ต้องรอดูผลคะแนนแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับต้องขอบคุณนะครับผู้บริหารจากไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ
ครับ
คุณประชุมมาลีนนท์คุณประวิทย์มาลีนนท์คุณอำพรมาลีนนท์แล้วก็คุณสมรักนรงค์วิชัยครับดูภาพช้าครับ
What a great fight! What a great fight!
เนี่ยครับเตะหลุดนะครับ
ดูลูกไหนโดนลูกไหนต้องดู
แค่ไปคายฟันยาง
ไม่
กันฟันนะครับเมื่อสักครู่
ฮะแกบ้วนน้ำลายใส่ด้วยนี่โมโหศอกซะเลย
And what a fight! Great fight from both fighters.
ดูครับดูเขากราบเขาไหว้เห็นและชื่นใจนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากเกมการแข่งขันที่สนุกแล้วนะครับนี่คือภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ นี่คือแล้วนอกจากนั้นมวยไทยไปเป็นทูตวัฒนธรรมแล้วการกราบการไหว้นี่สำคัญด้วยนะครับ
ผลการแข่งขันครับ ผลการแข่งขันครับ ต่างคนต่างมั่นใจนะครับ
Okay, now, ladies and gentlemen, now the result is in my hand. And the winner is from Black Corner เพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิ
เป็นไปตามผลนะฮะเพราะว่าออกอาวุธได้เยอะกว่า แล้วก็ออกอาวุธได้
ม